หันไป ไปซื้อหน้าวัด ข้าวถุงหนึ่ง แกงถุงหนึ่ง น้ำขวดหนึ่ง ขนมหวานสอง น้ำพริกลงไป กินด้วย ข้าวกับผัดตับ น้ำพริกเจห่อกบ ผัดตับ ผัดตับอร่อย หันด้วยไปใส่บาตรด้วย กินข้าวกันยังพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเช้า กินข้าวพี่น้อง วันนี้ผัดตับ ไปซื้อมาจากหน้าวัด ซื้อไปทำบุญด้วย แล้วก็ซื้อมา ไม่ได้เตรียมจะ ไปจัง น้ำพริกลงไป กินข้าวพี่น้อง วันนี้ผัดตับ ไปซื้อมาจากหน้าวัด ซื้อไปทำบุญด้วย แล้วก็ซื้อมากินด้วย ข้าวกับผัดตับ น้ำพริกเจห่อกบ กินข้าวด้วยกันเด้อ ผัดตับ ผัดตับอร่อย กินข้าวด้วยกันเด้อ เติมน้ำพริกลงไป กินข้าวพี่น้อง วันนี้ผัดตับ ไปซื้อมาจากหน้าวัด ซื้อไปทำบุญด้วยแล้วก็ซื้อมาผัดตับ ผัดตับอร่อย ตอนสิบโมง กินข้าวพี่น้อง วันนี้ผัดตับ ไปซื้อมาจากหน้าวัด ซื้อไปทำบุญด้วยแล้วก็ซื้อมา กินข้าวด้วยกันเด้อ ไม่ได้เตรียมจะ กินข้าวด้วยกันเด้อ หันไปไปซื้อหน้าวัด ข้าวถุงหนึ่งแกงถุงหนึ่งน้ำขวดหนึ่ง ขนมหวานสอง ผัดตับ ผัดตับอร่อย แล้วก็ซื้อกับข้าวกลับมากินแล้ว กินด้วย ข้าวกับผัดตับ น้ำพริกเจ กินข้าวกันยังพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเช้า ได้ข้าวสารได้มาม่า ได้ขนม ได้นม กินข้าวด้วยกันเด้อ แล้วก็ซื้อกับข้าวกลับมากินแล้ว กินด้วย ข้าวกับผัดตับ น้ำพริกเจ กินข้าวพี่น้อง วันนี้ผัดตับ ไปซื้อมาจากหน้าวัด ซื้อไปทำบุญด้วย แล้วก็ซื้อมาตอนสิบโมง กินข้าวกันยังพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเช้า ไปจัง ไปจัง กินข้าวกันยังพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเช้าหันไป ไปซื้อหน้าวัด ข้าวถุงหนึ่ง แกงถุงหนึ่ง น้ำขวดหนึ่ง ขนมหวานสอง ไม่ได้เตรียมจะกินด้วย ข้าวกับผัดตับ น้ำพริกเจ หันด้วยไปใส่บาตรด้วย